โอเคนะครับผม วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับโลกที่คุณนั้นอาจจะยังไม่รู้นะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ระบบสุริยะจักรวาล ทุย โลก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Earth โลกนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 12,756 กิโลเมตร อุณหภูมิบนโลก 15 องศา ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ล้านกิโลเมตร ระยะเวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้ 1 ปีมีกี่วันล่ะ 365 วัน ประเภทของดาว ดาวบนโลกเรานั้น แน่นอนถ้ามันไม่มีพื้นผิว มันก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แก๊สอะนะ ใช่ บนโลกเราก็จะเป็นดาวเคราะห์มวลแข็ง โอเค จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันทำให้เรารู้ว่าโลกของเรานั้น เป็นเพียงดวงเดียวในระบบสุริยะจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยได้ เนื่องจากระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ทั้งชั้นบรรยากาศ น้ำ พื้นผิวของโลก และพลังงานต่างๆ จึงเอื้อให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้น โดย 71% ของโลกเป็นพื้นน้ำ และอีก 29% เป็นแผ่นดิน โอ้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีอายุไม่มากนัก เมื่อเทียบกับดวงดาวอื่นๆนะ ทำให้โลกมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยามากและหลายรูปแบบมากที่สุดในระบบสุริยะ ทั้งการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แผ่นดินไหว การกัดเซาะของธารน้ำแข็ง น้ำ ลม การระเบิดของภูเขาไฟใต้มหาสมุทร และบนภาคพื้นทวีปอื่นๆ ซึ่งทำให้พื้นผิวโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือข้อมูลของดาวโลก หรือดาวของเรานั่นเอง ที่ทุกคนนั้นอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วแหละ ทุกคนน่าจะเรียนแล้วแหละนะ โอ้ ทุกคนเก็บความรู้นะ โลกเราเนี่ย เปลือกโลกของเรานั้นน่ะ มีความหนาเพียง 0 ถึง 50 กิโลเมตรเท่านั้น เปลือกโลกหรือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนั้นน่ะ มีความหนาเพียงแค่ 0.50 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าบางมากเมื่อเทียบกับขนาดของโลก ถ้าหากเราย่อโลกลงให้เหลือขนาดส้มเขียวหวาน หรือว่าอะไรเล็กกว่านั้นแหละ เปลือกโลกของเรานั้นจะมีความหนา 1 ใน 5 เท่านั้น ของเปลือกส้มที่เราปอกเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ได้บอกแล้วนะว่าคนเราเนี่ยได้ขุดดินหรือว่าขุดพื้นโลกกันแหละ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำยังไม่ถึงนั่นน่ะแค่เห็นสีส้มๆนั่นไหม น่ะบนโลกน่ะสีส้มๆอ่ะรอบขอบนอกๆอ่ะ ยังไม่ถึงหรือยังไม่เลยขอบส้มๆนั้นได้เลยเพราะว่าในนั้นมันมี จุดกึ่งกลางของโลกเขาเรียกว่า จุดอะไรนะเดี๋ยวลืมจุด แกนกลางของโลกแหละนั่นแหละข้างในนั้นอ่ะก็จะมีของเหลวที่มีความร้อนสูงมาก แค่คุณนั้นอยู่ห่างเป็นกิโลคุณก็รู้สึกได้แล้วว่ามันร้อนแค่ไหน ร้อนมากๆด้วยซ้ำแหละคนเขาได้บอกเอาไว้ เมื่อมนุษย์ลงไปศึกษาใต้ผิวโลก น้อยกว่าศึกษาในอวกาศมากเราส่งนักบินอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้ออกไปถึง 400,000 กิโลเมตร ขณะที่ขุดสำรวจใต้ผิวโลกลึกไปเพียง12กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆโดยพื้นที่ขุด สำรวจ ธรณีวิทยานะที่มีชื่อว่า The Kola ว่าโคคาโคล่าไม่ใช่ The Kola Super Deep Borehole SG3 ซึ่ง กลุ่มนี้ได้ก่อตั้งหรืออยู่ในประเทศรัสเซียวิรัสเซียประเทศที่แบบ มีเรื่องอาวุธนี่แบบโดดเด่นที่สุดแล้วอะ โอเค อีกความรู้นิดนึง ถึงแม้ว่าเราจะเห็นโลกมี เป็นทรงกลมอะนะแต่ความเป็นจริงแล้วโลกเรานั้นไม่ได้กลมสักทีเดียวแต่มีรูปร่างกลมแป้นๆก็หมายความว่ากลมแป้นๆคือมัน คือทุกคนจะเห็นโลกมันกลมใช่ไหม ตามที่เราเรียนมาภาพอะแต่จริงแล้วตรงใต้ของโลกเรานั้นอะมันจะเป็นแบนๆ มันก็เหมือนของที่ตั้งแล้วมีเป็นรูปทรงกลมๆแล้วมันสามารถตั้งได้ตรงฐานอะนะ นั่นแหละมันก็เหมือนส้มที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยแหละ โอ้ลืมไปเลย ชาวโรมันแทนด้วยโลก เขามีชื่อว่าเทพีเทอร่าหรือ นั่นแหละนะก็คือนี่แหละคนนี้แหละนะ อีกความรู้แล้วกันเจ้าแห่งพื้นพิภพทุยเจ้าแห่งพื้นพิภพผู้ให้กำเนิด เทพแห่งท้องฟ้ายูเรนัสโอ้ชื่อดาวนี่แบบโอ้โหดาวทั้งนั้นเลยและเทพแห่งท้องทะเลเนปจูน แต่ในความเชื่อของไทยเรานั้นแผ่นดินนั้นถูกสร้างขึ้นจากพระแม่ธรณี ผู้ให้การปกปักรักษาและให้ความร่มเย็นแก่มนุษย์ทั้งปวง โอ้ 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 อ้า ชีดจุดไม่ได้ไม่เป็นไร เราหยิบมันเลยละกัน โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ ประวัติของโลก บาย บายดิ เฮ้ย